ซึ่งถ้าเราพูดมาขนาดนี้ผมว่ามีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกครับหนึ่งอย่างแน่ๆนะนั่นก็คือเรื่องการคืนชีพสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วนั่นเองครับ สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak แล้ววันนี้นะครับผมเราก็อยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดีสลับกับท่องโลกกับ DJF แบบนี้กับ Top 10 กับ DJF ครับผมปรบมือฮะ สำหรับเรื่องราวของ Top 10 ของ DJF ในวันนี้นะต้องขอบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่ใช้คำว่าน่าสนใจโอ้ยน่าสนใจทุกสัปดาห์เบื่อกันไหมอ่ะไม่น่าสนใจก็ได้ปิดคลิปเลย พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น <laughs> ไม่เว้ยคือผมจะบอกว่าเรื่องราวของวิทยาศาสตร์หรือแบบเรื่องราวสิ่งลี้ลับบนโลกเรามันน่าสนใจทุกเรื่องเว้ยคือแค่เราเปิดใจแล้วอ่านมันแล้วเราอินไปกับมันอ่ะผมบอกเลยว่าคุณผู้ชมมันไหลยาวไหลยาวแน่นอนซึ่งเรื่องราวในสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นหนึ่งเรื่องราวครับที่ใช้คำว่าคนในยุคปัจจุบันของเรานะพยายามจะทำสิ่งนี้อยู่และอยากให้มันเกิดขึ้นมากให้ได้เลยซึ่งถ้าเราพูดมาขนาดนี้ผมว่ามีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกครับหนึ่งอย่างแน่ๆนะนั่นก็คือเรื่องการคืนชีพสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วนั่นเองครับแต่การคืนชีพเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเอาสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปเมื่อ100 ปี 50 ปีอะไรเงี้ยคือมันก็อาจจะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะเพราะว่าสปีชีส์มันก็ยังห่างกันไม่มากแต่ทีนี้เนี่ยเขามีโครงการที่ใหญ่กว่านั้นครับเขาบอกว่ามันมีอยู่หนึ่งโครงการที่เขาบอกว่าเขาต้องการจะคืนชีพสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปในยุคดึกดำบรรพ์ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งถึง14 สายพันธุ์เลยฮะโอ้โหซึ่งผมบอกเลยว่าเจ้า14 สายพันธุ์นี้เนี่ยมันต้องมีสายพันธุ์ที่คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะรู้จักหรือว่าเคยได้ยินกันมาอย่างแน่นอนและเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า14 สายพันธุ์นี้มีสัตว์ชนิดไหนบ้างที่เขาอยากจะชุบชีวิตกันมาบ้างนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันยังไงต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วย พร้อมกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยครับ
Oh, hell no!
โอเค อย่างแรกนะครับผมต้องขออนุญาตทางเพจ DVC ก่อนเลยนะครับผม 14 สัตว์ในยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยที่อาจจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งในอนาคตครับผมมาดูหัวข้อเกริ่นกันครับเขาบอกว่าในยุคปัจจุบันนะฮะความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นะฮะสามารถโคลนนิ่งสัตว์ได้หลากหลายชนิดและหลากหลายประเภทแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งหมาแมวแกะหรืออีกอื่นๆอีกมากมายนะครับแต่ทั้งนี้นะยังไม่สามารถฟื้นคืนชีพสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปได้เลยแต่ในวันนี้เรามี 14 สัตว์ที่มีโอกาสกลับมามีชีวิตอีกครั้งในอนาคตที่ในปัจจุบันเนี่ยมีการวิจัยไปแล้วกว่า 80% และเขาบอกเลยว่าไม่เกิน100 ปีนี้เจ้าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาจจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างตัวแรกครับ woolly mammoth หรือแมมมอธขนยาวครับโอ้โห ถ้าใครนะเล่นเกมแบบไดโนเสาร์หรือว่าเกมแบบยุคโบราณนะคือแมมมอธเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสัตว์ยุคโบราณโด่งดังที่สุดโลกเลยก็ว่าได้ก็แบบมีการ์ตูนมีหนังอะไรหลายๆเรื่องเยอะแยะมากมายนะมาดูครับว่าข้อมูลเนี่ยเขาได้บอกอะไรไว้บ้างครับเขาบอกว่าจากการค้นพบทารกแช่แข็งที่ทุ่งน้ำแข็งอาร์กติกทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเริ่มมีความหวังจะนำล่าสัตว์ยักษ์อย่างแมมมอธขนยาวให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งซึ่งสัตว์ที่เขาคาดว่าน่าจะอุ้มท้องได้แล้วก็มีสปีชีส์ใกล้เคียงกับแมมมอธเนี่ยก็คือช้างยุคใหม่ในยุคปัจจุบันนั่นเองถึงแม้ว่าเซลล์ที่เขาแบบเตรียมที่จะทำการ คืนชีพเนี่ยจะสมบูรณ์แล้วแต่ก็ยังขาดสัตว์ที่เหมาะจะอุ้มบุญได้ทำให้ความเป็นไปได้ที่ช้างแมมมอธเนี่ยจะกลับมาเดินบนโลกได้อีกครั้งเนี่ยปัจจุบันก็ยังเป็นเพียงแค่ทฤษฎีและยังไม่มีการทดลองจริงฮะอันนี้นะฮะคือตัวแรกหรือว่า woolly mammoth นะครับผมต่อมาครับตัวที่2ครับ Tasmanian tiger ครับเขาบอกว่าเสือทัสมาเนียเนี่ยเป็นเสือที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกนะมีลักษณะคล้ายๆกับหมาก็คือรู้สึกว่าจะสูญพันธุ์ไปไม่กี่ร้อยปีบ้างหรือไม่กี่สิบปีนี่แหละเพราะว่าแบบถูกล่าถูกอะไรอย่างนี้และตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่านักชีววิทยาออสเตรเลียเนี่ยมีซากตัวอ่อนของสัตว์สายพันธุ์นี้เก็บไว้แล้วเพื่อที่จะชุบชีวิตมาอีกครั้งหนึ่งแต่ก็มีปัญหาชิ้นหนึ่งของแมมมอธขนยาวนั่นคือยังไม่สามารถหาสัตว์ที่สามารถอุ้มบุญเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ได้นั่นเองเป็นอีกหนึ่งสัตว์ครับที่น่าสนใจนะครับถ้าเราดูภาพสีจะมีไหมเสือทัสมาเนียนเป็นยังไงโอ้นี่ครับคุณผู้ชมคล้ายๆหมาแต่มีลายเสือโห90 ปีโหแต่มันอ้าปากน่ากลัวมากเลยอะปากใหญ่มากเท่อะผมว่ามันเท่อะลักษณะที่เราได้เห็นกันแต่ก็เขาสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับตัวต่อมาเลยครับ Pyrenean Ibex ฮะหรือว่านี่คือแพะภูเขาสายพันธุ์หนึ่งที่สูญพันธุ์ไปแล้วและได้รับการยกเลิกสถานการณ์สูญพันธุ์เมื่อ7 นาทีก่อนที่จะกลับมาสูญพันธุ์อีกครั้งใช่เหรอเพราะว่าทารกที่เกิดจากการฝากครรภ์ในแพะนั้นสามารถเกิดขึ้นมาได้แล้วก็เป็นสายพันธุ์ของเจ้า Pyrenean Ibex แต่หลังจากที่เกิดมาได้นั้นเกิดมาได้เพียง7 นาทีก็สิ้นใจตายฮะเพราะว่าปอดเนี่ยยังพัฒนาไม่เต็มที่จึงทำให้มันกลายเป็นแพะสายพันธุ์ที่ยังไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองหุยนี่รู้สึกว่าจะเป็นการอีกทดลองอีกครั้งหนึ่งนะที่เขาบอกว่าแบบหาสัตว์อุ้มบุญได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าแพะเนี่ยน่าจะทำได้ง่ายก็คือแบบด้วยลักษณะโครงสร้างเนี่ยคือเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่ทีนี้คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปคือด้วยสายพันธุ์ที่มันข้ามสายพันธุ์กันไงคือต่อให้มีสัตว์อุ้มบุญมาร่างกายต่างๆมันอาจจะพัฒนาออกมาแบบได้ไม่เต็มที่เราไม่รู้ว่าต้องอุ้มนานแค่ไหนหรืออาจจะอุ้มเร็วกว่าเดิมคือเราก็ไม่รู้ไงพอออกมาทีอุปกรณ์ภายในร่างกายไม่สมบูรณ์เกิดมาได้7 นาทีก็เสียชีวิตไปซะแล้วครับอันดับที่4ครับที่อาจจะฟื้นคืนชีพมาได้และเขาแบบมีวิจัยกันอยู่นั่นก็คือ saber-tooth หรือว่าเสือเขี้ยวดาบโหคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าเจ้าสัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิตนี้เนี่ยผมแม่งอยากให้แม่งกลับมามีชีวิตว่าแม่งเป็นแบบเสือที่เท่มากแม่งเท่จริงเว้ยถ้าเราเห็นภาพนี่ฮะคือเขาจินตนาการภาพออกมาคือเสือเขี้ยวดาบเนี่ยเป็นแบบคล้ายๆเสือดาวนะครับแล้วก็มีเขี้ยวดาบแล้วก็หางกุดแต่ด้วยเขี้ยวที่มันเป็นดาบแบบแหลมออกมาคือมันเท่แล้วมันน่ากลัวน่าเกรงขามมากเลยเว้ยคุณผู้ชมหล่อหล่อสุดๆอะคุณผู้ชมเขาบอกว่าสูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ 12,000 ปีก่อนหุยถ้าเทียบกับสิ่งอื่นที่เราเจอมานี่คือไม่นานนะถ้าไม่นับทัสมาเนียนนะฮะถือว่าไม่นาน 12,000 ปีเองนะครับเอง 12,000 ปีเองโว้ยเขาบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยคือหลังจากที่มีการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์เนี่ยก็คือนักล่ายุคต่อไปที่แบบเข้มแข็งแล้วแข็งแกร่งที่สุดเนี่ยก็คือ saber-tooth หรือว่าเจ้าเสือเขี้ยวดาบตัวนี้แหละแต่ถึงแม้ว่าเสือเขี้ยวดาบเนี่ยจะมีลักษณะที่โดดเด่นแล้วก็แบบล่าเหยื่อเก่งแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายนะครับสาเหตุที่ทำให้พวกมันเนี่ยไปถึงทางตันหรือว่าสูญพันธุ์เนี่ยเนื่องจากว่าการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศของโลกทำให้สุดท้ายเนี่ยเหยื่อของมันเนี่ยตายไปหมดแล้วมันก็ไม่มีเหยื่อกินนั่นเองครับผมอ๋อ รู้สึกว่าหลังจากที่ไดโนเสาร์เนี่ยเสียชีวิตถ้าเอาตามข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะรู้สึกมันจะมีอยู่ครั้งหรือ2ครั้งอะที่แบบโลกเราแม่งกลับตาลปัตรอะจู่ๆแม่งหนาวแบบน้ำแข็งแม่งแข็งทั่วโลกเงี้ยแล้วตรงนี้ก็เลยทำให้มันแบบไม่มีเหยื่อในการล่านั่นเองอันนี้ก็จะเป็นเสือเขี้ยวดาบที่สูญพันธุ์ไปนั่นเองครับต่อมาอันดับที่5ครับโมอาครับหรือว่านกโมอานั่นเองอันนี้คล้ายๆนกกระจอกเทศนะฮะเขาบอกว่าหากไม่นับนกกระจอกเทศนะครับโมอาก็จะว่าเป็นนกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยและเป็นนกสายพันธุ์เดียวที่ไม่ทิ้งร่องรอยของปีกให้เห็นไม่ทิ้งร่องรอยของปีกที่เราเห็นในภาพนี่คือไม่มีปีกเหรอหรือว่ายังไงวะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ Google แป๊บนึงนะคือเหมือนกับว่ามันเก็บปีกจนเราไม่เห็นแบบว่าโครงสร้างของปีกมันเลยฮะไม่รู้ฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ไม่เห็นโครงสร้างของปีกเลยครับเป็นนกที่ใหญ่ครับน่าจะใหญ่กว่านกกระจอกเทศในยุคปัจจุบันด้วยเขาบอกว่าสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับแล้วเขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้สกัด DNA จากซากเปลือกไข่โบราณได้สำเร็จแล้วแต่ว่ายังมีปัญหาก็คือลักษณะภายนอกของโมอานั้นเนี่ยคาบเกี่ยวระหว่างนกกระจอกเทศกับนกอีมูซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้แบบไม่สามารถบอกได้ว่าสัตว์ตัวไหนเนี่ยเหมาะที่จะอุ้มบุญนั่นเองอ่ะต่อมาครับโดโด้ฮะ สัตว์ที่โง่ที่สุดในเกม Ark Survival แต่กูก็ชอบมันนะมันดูโง่ๆดีเขาบอกว่าเป็นเวลากว่า80 ปีแล้วครับที่นกบินไม่ได้ตัวเดียวในโลกนะหรือว่าเจ้านกโดโด้เนี่ยได้สูญพันธุ์ไปจากโลกแล้วและมีความเป็นไปได้ว่าโดโด้เนี่ยจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือเขาจะทำการให้นกพิราบเนี่ยมาอุ้มบุญเจ้านกโดโด้ซึ่งนกพิราบเนี่ยเขาคาดกันว่าน่าจะเป็นญาติห่างๆหรือว่าใกล้ชิดที่สุดของนกโดโด้ในยุคปัจจุบันนั่นเองเดี๋ยวนะเฮ้ยพักก่อนปาเอางี้เดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดูเปรียบเทียบเลยนะมันคล้ายกันยังไงวะ และโดโด้ที่เรารู้จักอ่ะมันก็ปุกลุกเหมือนหมาปอมเปเรเนียนนะเว้ยมันจะอุ้มได้เหรอวะไม่รู้นะว่าอนาคตเขาจะคืนชีพหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมว่านกพิราบไม่ผ่าน <laughs> ตัวต่อไปแล้วกันครับสล็อตยักษ์หรือว่า Grunt Sloth ครับเฮ้ยคุณผู้ชมภาพที่เขาแบบจินตนาการออกมานี่คือดูจากเขี้ยวดูจากอะไรอย่างเงี้ยแบบดูจากแบบเล็บมืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสล็อตนะเว้ยแต่ทำไมผมลักษณะเห็นมันคล้ายๆหมียังไงก็ไม่รู้เว้ยเฮ้ยแต่คนนะกินเนื้อด้วยเหรอเป็นสล็อตกินเนื้อเนี่ยนะโอเคคุณผู้ชมน่าจะเป็นสล็อตยักษ์ครับถ้าดูจากภาพที่เห็นนะฮะหรือว่าเป็นต้นตระกูลของสล็อตนั่นแหละครับเขาบอกว่านี่คือหนึ่งใน mega beast ครับที่อยู่ร่วมยุคเดียวกับเสือเขี้ยวดาบและแมมมอธครับและเชื่อว่ามันเป็นสัตว์ยักษ์กลุ่มสุดท้ายที่หายไปจากโลกในยุคนั้นเพราะมันเนี่ยได้หลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำและนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเจอทั้งมูลแล้วก็โครงกระดูกของมันซึ่งเป็นแหล่งรวมของ DNA ที่หาได้ยากมากเลยเนื่องจากแม่อุ้มบุญของมันเนี่ยในยุคปัจจุบันนะก็ต้องเป็นสายพันธุ์เดียวครับก็คือสล็อตนั่นแหละคือยุคปัจจุบันเนี่ยคือมันตัวเล็กแบบเล็กมากๆคือยังไงมันก็อุ้มสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่า3 เมตรไม่ได้อะต่อให้มันจะเป็นตัวลูกผมว่าตัวลูกมันอาจจะตัวใหญ่กว่าตัวโตเต็มวัยกว่าสล็อตในยุคปัจจุบันก็ได้เว้ย <laughs> ก็เข้าใจครับอันนี้ขนาดมันต่างกันเกินไปนะครับผมอ่ะอันดับต่อไปเลยครับคาโรไลนาพาราคีตหรือว่านกแก้วคาโรไลนาครับด้วยความหลงไหล ในสีขนของนกแก้วสายพันธุ์พื้นเมืองสายพันธุ์เดียวของสหรัฐอเมริกาทำให้นกแก้วคาโรไลนาถูกล่าจนสูญพันธุ์และนกตัวสุดท้ายเนี่ยก็พบเป็นซากจะนำไปจำหน่ายให้กับนักสะสมซากสัตว์ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้ขอเก็บ DNA ของนกตัวนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รอคืนชีพในอนาคตครับเฮ้ยอันนี้มีสิทธิ์เป็นไปได้ผมบอกเลยว่าอันนี้มีสิทธิ์เป็นไปได้ที่เขาเนี่ยอาจจะกลับมาคืนชีพได้เพราะว่าเขาก็ยังคือนกแก้วอ่ะแต่แค่แบบเป็นพันธุ์แยกออกมาสีอาจจะแตกต่างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะครับอันต่อไปเลยครับ Woolly Rhinoceros ว่าเจ้าแรดขนยาวนั่นเองครับเขาบอกว่านี่คือสัตว์ที่พบได้บ่อยมากๆตามจิตรกรรมฝาผนังยุคโบราณและกระดูกของมันเนี่ยยังคงเก็บรักษาอย่างดีในอากาศที่เหน็บหนาวและอุณหภูมิติดลบที่อาร์กติกทำให้ DNA ของมันเนี่ยยังอยู่ครบแต่ก็ยังขาดสัตว์ที่อุ้มบุญเหมือนเดิมครับคือจะบอกว่าแรดในยุคปัจจุบันเราก็มีความคล้ายกับแรดขนนะแต่อย่างที่บอกไปคือต่อให้มันเป็นแรดเหมือนกันนะแต่สปีชีส์มันต่างกันเกินไปอะแรดมีขนกับแรดธรรมดาไม่แน่แต่ก็มีขนาดตัวที่ใกล้กันอาจจะอุ้มบุญได้อนาคตมีสิทธิ์เหมือนกันครับตัวนี้ตัวต่อไปเลยครับ Passenger Pigeon หรือนกพิราบ Passenger ฮะเขาบอกว่าเมื่อ200 ปีก่อนครับเราจะเห็นนกพิราบตัวนี้เนี่ยอยู่แถบอเมริกาเหนือเลยและถูกยกให้เป็นเป้าซ้อมยิงชั้นดีของมนุษย์เพราะต่างเชื่อกันว่าเจ้านกนี้เนี่ยยังไงก็ไม่มีวันสูญพันธุ์อย่างแน่นอนแต่แล้วฝันร้ายก็เกิดขึ้นจนได้ครับเมื่อนกฝูงสุดท้ายเนี่ยได้บินหายไปจากโลกพร้อมๆกับสงครามโลกนั่นเองแม้ว่าวิทยาศาสตร์จะมี DNA ของมันอยู่และยังมีสายเลือดที่ใกล้เคียงที่สุดอย่างนกพิราบยุคใหม่แต่มันก็ยังไม่มีวี่แววที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยจะนำมันกลับมาได้เลยครับโอ้โหกูสงสารเหลือเกินตัวต่อไปเลยกันครับ Irish elk หรือว่ากวางยักษ์ไอริสครับตัวนี้สวยมากในเกม Ark Survival กวางไอริสสวยมากเขาบอกว่าเป็นกวางที่เขาสวยที่สุดในโลกและเป็นกวางที่แบบสง่างามจริงๆเมื่อเทียบกับขนาดคนนะครับก็เราเนี่ยก็ตัวเล็กกว่าเขานะแล้วก็เป็นกวางที่มีขนาดตัวใหญ่มากโอ้โหเป็นเขาที่สวยจริงๆนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะสูญพันธุ์ไปเพราะว่าการล่าไหมอ่ะมาดูข้อมูลหน่อยครับเขาบอกว่าหากเขาของกวางมูสในยุคปัจจุบันเนี่ยทำให้คุณตื่นตาตื่นใจแล้วแต่คุณต้องเห็นเขาของกวางไอริสที่มีขนาดใหญ่กว่า4 เมตรแถมมันยังมีความสูงกว่าระดับหัวไหล่กว่า2 เมตรอีกด้วยซึ่งนี่คือยักษ์ใหญ่ที่หายไปพร้อมกับยุคน้ำแข็งอีกสายพันธุ์หนึ่งแต่ก็เหมือนเมกะบีสสายพันธุ์อื่นฮะที่เราสามารถรักษาอุณหภูมิหรือว่าเซลล์ต่างๆไว้ได้แต่ก็ยังไม่สามารถหาสัตว์อุ้มบุญได้อยู่ดีอ่ะเข้าใจ อันดับที่12ครับไบจี river dolphin หรือว่าโลมาแห่งแม่น้ำจีนครับโอ้โลมานี่สูญพันธุ์ได้ด้วยเหรอฮะเขาบอกว่านี่คือโลมาน้ำจืดแห่งแม่น้ำแยงซีในประเทศจีนที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนและโรงงานอุตสาหกรรมจนกลายเป็นสัตว์ตระกูลวาฬและโลมาสายพันธุ์แรกที่สูญพันธุ์ในยุคใหม่นั่นเองแล้วก็ถึงแม้ว่านักวิทยาศาสตร์จีนนะจะสามารถสกัด DNA จากซากของมันออกมาได้อย่างง่ายดายสามารถหาโลมาน้ำจืดที่ซีกโลกอื่นมาอุ้มบุญได้แต่ปัญหาคือบ้านซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของโลมาสายพันธุ์จีนนี้เนี่ยได้หายไปแล้วผมจะบอกว่าจริงๆอ่ะเราสร้างบ้านเทียมมันได้นะเว้ยมีโอกาสเยอะที่สุดแล้วนะฮะพอๆกับพวกนกพิราบอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีโอกาสใกล้ๆกันที่จะคืนชีพได้นะคุณผู้ชมอ่ะอันดับที่13ไปครับเขาบอกว่านี่คือเจ้าของขนนกที่แพงที่สุดในโลกราคาขนละ 300,000 บาทคุณพระคุณเจ้าและพบได้เฉพาะในประเทศนิวซีแลนด์เท่านั้นซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมีสร้างพวกมันเก็บไว้ดูต่างหน้าจำนวนมากและมีโครงการว่าจะคืนชีพเจ้านกพันธุ์นี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ยังไม่สามารถหาสัตว์ที่อุ้มบุญและใกล้เคียงกับมันได้นั่นเองขนนก 300,000 ถามทิ้งอ่ะแล้วมาดูอันสุดท้ายครับมนุษย์ยุคนีแอนเดอร์ทัลโอ้โห ไม่จำเป็นต้องอ่านข้อมูลเลยครับเขาเป็นมนุษย์ที่มีความสูงมากกว่ามนุษย์ยุคปัจจุบันมากแต่ระดับของสมองเนี่ยใช้คำว่าต่ำพละกำลังกับร่างกายเนี่ยสูงแต่สมองต่ำแต่ว่ามนุษย์เราในยุคปัจจุบันคือเหมือนเราใช้หัวมากกว่าร่างกายร่างกายเราลงหดเล็กลงแล้วก็วิวัฒนาการมาจนถึงยุคปัจจุบันเนี้ยและสมองเราก็ใหญ่ขึ้นเว้ยมันเลยต่างกันซึ่งตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้าเขาทำโครงการในการคืนชีพมนุษย์ยุคเนีแอนเดอร์ทัลขึ้นมาเนี่ยโอ้โหชิบหายแน่นอนฮะคือเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ว่าแบบยุคนี้คือยุคอะไรแล้วเขาเกิดขึ้นมาทำไมมันไม่น่านะฮะไม่น่าจะสามารถทำได้แล้วก็เรื่องของมนุษยธรรมเนี่ยเรื่องนี้น่าจะหนักมากแล้วก็ไม่สามารถทำได้เช่นกันนะครับตรงนี้ก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นไงแต่ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยยากนะครับเรื่องจริยธรรมเนี่ยสูงมากและนี่ก็คือ14 สายพันธุ์สัตว์ที่เขาคาดกันว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีการคืนชีพได้อย่างแน่นอนครับเอาเป็นว่าแต่ละคนนะมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับทั้ง14 สายพันธุ์นี้คิดว่าสายพันธุ์ไหนเนี่ยน่าจะมีโอกาสสูงสุดในการคืนชีพได้แต่ละคนคิดเห็นตัวไหนลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้หน่อยละกันหรือแต่ละคนคิดว่ามีสัตว์ตัวไหนที่น่าคืนชีพได้มากที่สุดนอกจาก14 สายพันธุ์นี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยละกันนะครับและวันนี้ Top 10 กับ DDF ต้องไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันสัปดาห์หน้า Top 10 จะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามแล้วกันวันนี้ไปละบ๊ายบาย ปุ๊บ